บทที่ 19 แขกไม่ได้รับเชิญ จือลี่จัดการความรู้สึกของตนเองไม่ถูกจริงๆเหมือนกับอยู่ๆเธอเพิ่งจะถูกโยนขึ้นไปบนท้องฟ้า จากนั้นก็กลิ้งตกลงมาบนปุยนุ่น แล้วจึงถูกโยนขึ้นไปอีกครั้ง มันมาพร้อมกับความรักหรือ นอกเหนือไปจากความเขินอายแล้วเธอยังปั่นป่วนไปหมดทั้งใจแบบนี้ ไม่คุ้นชินเอาเสียเลย เธอแทบอยากฝังหน้าซุกไว้ในอกของเขาตอนที่สายตาคนทั้งหมู่บ้านจ้องมองมาตลอดทาง เขายังทำตัวปกติในขณะที่อุ้มเธอได้อย่างไรกันนะ หรือว่าเป็นเพียงเธอคนเดียวที่คิดมาก ที่จริงแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกปั่นป่วนอะไร จือลี่ก้มหน้างุดแม้แต่ตอนที่เชคานวางเธอลงบนปลายเตียงอย่างแผ่วเบา เขาเก็บตะกร้าใส่ของไปไว้ด้านข้างแล้วเอ่ย
วันนี้นั่งเฉยๆก็แล้วกัน
กลับกลายเป็นเธอที่ได้กินอาหารฝีมือของเขาบ้าง เชคานรู้ดีว่าฝีมือของตนเองไม่สามารถเทียบเธอติดได้สักนิด แต่ถึงอย่างนั้นประสบการณ์การกินอยู่ที่ดีขึ้นก็ทำให้เขาพอจะพัฒนาตนเองขึ้นได้บ้าง ชายหนุ่มย่างเนื้อง่ายๆและนำไข่นกที่เธอเอ่ยนักหนาว่าอยากกินมาทำไข่ปิ้งให้ พอเห็นเจ้าตัวกินอย่างชอบใจเขาจึงเอ่ยแซว
กินไข่นกเก่งเหมือนลูกงูจริงๆ
จือลี่กระพริบตาปริบๆพูดอะไรไม่ออก เขาล้อเธอเล่นได้แทงใจดำสุดๆเขายังคงดูแลเธอตลอดทั้งวันจนอดคิดไม่ได้ว่าเธอมีเพียงแผลเล็กๆเท่านั้นเขายังเอาใจใส่ขนาดนี้ เขาเป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นนี่เอง มีหน้าเล่าในคราวนั้นเขาจึงคอยเฝ้าห่วงเป็นกังวลว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บ กว่าเชคานจะกลับไปก็ตกดึกค่อนคืนแล้ว และยังคงเป็นเช่นนี้อีกในวันต่อมา กลายเป็นว่าช่วงเวลา3 วันของคืนเก็บเกี่ยวเขาเอาแต่มาคลุกอยู่กับเธอ ในที่สุดบรรยากาศของหมู่บ้านก็กลับคืนสู่วันปกติของการทำงานอีกครั้ง จือลี่เข้ามาที่โรงตัดเย็บตั้งแต่เช้าตรู่ เธอห้อยกล่องข้าวไว้หน้าประตูบ้านของตนเองเพราะไม่ค่อยอยากเจอหน้าเขาจริงๆอย่างน้อยก็ขอให้เธอสงบลงกว่านี้ เธอว้าวุ่นเอามากๆคิดเลอะเทอะไปเรื่อยจนกังวลว่าจะพานให้ตนเองเหลิง ต้องบอกตัวเองย้ำอีกกี่ครั้งว่าเขาก็ดูสงบดี ไม่เห็นมีอาการลนเหมือนเธอ เขาคงไม่ได้คิดอะไรจริงๆอาการเหม่อลอยของจือลี่ย่อมอยู่ในสายตาของคนในหน่วย อันที่จริงเลนย่ารู้สึกตกใจอยู่บ้างเมื่อได้เห็นทั้งสองคนเดินกลับบ้านด้วยกันในคืนนั้น ก่อนหน้านี้คุณเชคานเหมือนอยู่คนละโลกกับพวกเธอ เป็นคนที่ยากจะเอื้อมถึงเพราะไม่ว่าตัวเมียคนไหนในเผ่าจะทอดไมตรีให้เขาก็ยังไม่เคยได้รับการตอบรับ ดังนั้นพอบ่อยเข้าความผิดหวังและความเสียใจทั้งหมดจึงกลายเป็นเรื่องปกติไป จนถึงขั้นขำขันที่เอามาพูดคุยหัวเล่นสนุกกันได้แบบไม่รู้สึกอะไร แต่เหตุการณ์ดันปรากฏออกมาว่าที่แท้เขาก็มีตัวเมียอยู่ในใจแล้วนี่เอง ความตกตะลึงของเลนย่าค่อยๆเปลี่ยนเป็นความสงสัยว่าทั้งคู่ไปสนิทสนมกันตอนไหน จนกระทั่งผ่านช่วงคืนเก็บเกี่ยวครั้งล่าสุดมา แม้จะไม่เห็นว่าจะได้ส่งมอบของขวัญแต่อย่างใด ทว่าอีกฝ่ายก็ยังไปหากันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน ทั้งสองคนคบหากันอยู่แน่นอน พลันในใจของเลนย่าก็คอยเอาใจช่วยโดยปริยาย จะมีใครเหมาะสมกันไปเกินกว่าคู่นี้อีก ตัวผู้ก็แข็งแกร่งขนาดนั้น ตัวเมียยังสวยขนาดนี้ ถ้าพวกเขาจับคู่ทำเด็กด้วยกันต้องได้สายเลือดที่โดดเด่นมากทีเดียว เพียงแต่ไม่รู้ว่าจะจับคู่กันแบบไหน ชั่วครั้งชั่วคราวหรือถาวร หากชั่วคราวคนอื่นก็ยังมีโอกาส หากถาวรก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ว่าคนที่โดดเด่นระดับนี้คงไม่อยากยอมรับตัวผู้ตัวเมียที่ดูธรรมดาได้ง่ายๆ แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนเลนย่าก็เอาใจช่วยทั้งนั้น เลนย่าทอดสายตามองหัวหน้าหน่วยของตนเองอย่างชื่นชม ยิ่งมองยิ่งสวยมากจริงๆ ยิ่งพักนี้เธอเริ่มพูดคุยยิ้มหัวให้คนอื่นบ่อยด้วย ไม่ได้ทำตัวห่างเหินเหมือนเมื่อก่อน หากเธอเป็นคุณเชคานแล้วไม่ชอบตัวเมียแบบนี้สิแปลก เย็นวันเดียวกันนั้นพวกตัวเมียในโรงตัดเย็บก็ได้มีเรื่องตื่นเต้นให้ได้ไปพูดถึงกันอีกครั้ง เมื่อร่างสูงของเชคาน ทาแรน และจาฮุยยืนอยู่ที่หน้าประตู เชคานไม่ได้อยากให้สองคนนี้ตามมาสักนิด แต่เพราะทาแรนไปโม้เอาไว้อย่างหน้าไม่อายว่าจือลี่ทำอาหารอร่อยมาก ประกอบกับพักนี้เธอเริ่มสนิทสนมกับคนในหมู่บ้าน จนทำให้ระดับความเกรงใจของทาแรนลดลงเรื่อยๆ มันตั้งใจจะมาป่วนมื้อเย็นของเขาและเธอแน่นอน จือลี่อึ้งงันการที่พวกเขาทั้งสามคนมาที่นี่พร้อมกัน ทำให้สมาชิกในหน่วยของเธอพากันเคลิ้มจนตาลอยกันหมด ช่างเป็นกับดักทางสายตาสำหรับพวกตัวเมียจริงๆ
คุณมีธุระอะไรที่นี่เหรอคะ
เธอเอ่ยถามเพราะคิดว่าพวกเขาอาจจะมาเพราะเรื่องงานที่โรงตัดเย็บ ทว่าเมื่อทาแรนเอ่ยออกมากลับเป็นเรื่องส่วนตัว
พวกเราจะไปเยี่ยมบ้านของเธอกัน อยากรู้เหลือเกินว่าทำไมเชคานถึงได้เอาแต่ไปทุกวัน แถมยังหวงขนาดนี้
สาบานว่าได้ยินเสียงตัวเมียสาวๆหวีดร้องเบาๆกับคำพูดของทาแรน จือลี่ปั้นหน้าไม่ถูกเลยแต่เธอรู้ว่าไม่สามารถปฏิเสธทาแรนได้ แม้จะมองเจตนาออกว่าเขาตั้งใจมาป่วน เธอยังรู้สึกผิดอยู่เล็กน้อยที่ส่งเขาเข้าป่าไปช่วยเชคานจนโดนแมลงรุมต่อยกลับมา ถือว่าได้โอกาสแก้ตัวก็แล้วกัน ในเมื่อเขาอยากมาบ้านเธอก็ยอมตามใจสักหน เธอพยักหน้าแล้วตอบอย่างรักษามารยาท
ได้สิ ทั้งคุณและคุณจาฮุยก็มาได้ค่ะ
จือลี่ไม่รู้ตัวเลยว่าเจตนาดีของตนเองจะเป็นชนวนเหตุให้ทาแรนต้องโชคร้ายอีกหน ทันทีที่เธอตอบรับดวงตาคมกริบของเชคานเข้มขึ้น เขาหลงนึกว่าเธอจะปฏิเสธคิดว่ามีเพียงเขาที่เป็นคนพิเศษที่ได้รับคำเชิญให้ไปยังพื้นที่ส่วนตัวของเธอ ทาแรนรู้สึกเหมือนอากาศเย็นเยือกลงกระทันหันเจ้าตัวคิดว่าตนเองอาจรู้สึกไปเอง ความจริงนั้นเจ้าจระเข้ยักษ์ข้างๆไม่สบอารมณ์แล้ว และรุนแรงจนถึงขั้นทำให้ปราณรอบตัวตอบสนอง ถ้าหากทาแรนหันไปดูเพื่อนรักอย่างตั้งใจสักหน่อยเขาคงต้องขนหัวลุกแน่นอน ส่วนจาฮุยยังยืนเหม่อตั้งแต่ต้นจนจบเพิ่งมาตอบสนองตอนที่ได้ยินว่าจะได้กินอาหาร
น่าสนุกไปกันเลย
ดูเหมือนว่าประสบการณ์มื้อเย็นอันสุดสยองกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว